ดีไซน์คุ้นๆเหมือนรถซุปเปอร์คาร์แบรนด์ไหนนะ เบาะนั่งขนมปังเห็นแล้วอยากกินแซนด์วิชเลย ตัวแรงเกือบ แปดร้อย ม้า ตัวท็อปแบตใหญ่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุด หกร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ทุกคนครับ วันนี้ผมออฟไก่พิสุทธิ์เราอยู่กันนี่เลย รถรุ่นใหม่คันต่อไปนะครับที่จะเปิดขายจากทาง MG และต้องบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าที่หลายคนเนี่ยน่าจะสนใจด้วยกับ MG IM6 นะครับต้องบอกทุกคนว่าคันนี้เองในจีนเนี่ยจริงๆเป็นแบรนด์ย่อยออกมานะแตกออกมาจาก MG เป็นแบรนด์ในเครือ เอส เอ ไอ ซี Group ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ MG นั่นเองนะครับบริษัทนี้เกิดจากการร่วมมือกันนะระหว่างทางเครือ เอส เอ ไอ ซี ร่วมมือกับ Alibaba แน่พูดชื่อนี้ไปฮะไม่ใช่แขกขายผ้าขายถั่วนะฮะ Alibaba คือบริษัทเทคชั้นนำนะที่เขามีแบบแพลตฟอร์มขายของออนไลน์แบบนี้ที่หลายคนรู้จักกันดีเชี่ยวชาญเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของ เอ ไอ แล้วก็จางเจียงนะครับเทคโนโลยีซึ่งเป็นบริษัทขึ้นชื่อเรื่องแบบการผลิตพวกฮาร์ดแวร์ research ศึกษาวิจัยเรื่องนี้ปั้นออกมาจนเป็นแบรนด์นี้ที่จีนเนี่ยไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะครับแต่พอออกนอกตลาดจีนเองเนี่ยเขาเนี่ยยุบรวมกันมาอยู่ใต้แบรนด์ MG และขายที่ไทยต้องบอกที่จีนเขาแยกโชว์รูมนะเป็นแบรนด์พรีเมียมด้วยแต่ที่ไทยเนี่ย MG บอกเฮ้ยฉันขอเอามาอยู่ใต้ MG ดีกว่าแล้วก็ตั้งชื่อรุ่นว่า IM6 นะครับที่จะเปิดตัวขายในไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นเป็น Premium Two Wheel Drive แล้วก็รุ่นท็อปครับเป็น Performance เป็น four Wheel Drive นะมีให้เลือก สอง รุ่นย่อยด้วยกัน ตัวรถเห็นคันแบบนี้ต้องบอกว่าคันใหญ่ไม่ธรรมดาเลยนะครับความยาวอยู่ที่ สี่จุดเก้าศูนย์สี่ เมตร ความกว้างครับเกือบ สอง เมตรเนี่ย หนึ่งจุดเก้าแปดแปด ความสูงครับ หนึ่งจุดหกหกเก้า เมตร แล้วก็ระยะฐานล้อนะครับ ระยะห่างระหว่างล้อหน้าล้อหลังเนี่ยถึง สองจุดเก้าห้า เมตร ภายในห้องโดยสารเนี่ยน่าจะกว้างใหญ่โปร่งโล่งสบายแน่ๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเทียบกันกับ Tesla Model Y ตัวก่อนที่จะปรับโฉมนะครับ คันนี้เองเนี่ยยาวกว่าประมาณ สิบห้าจุดสาม เซนเลยนะ ระยะฐานล้อครับ คันนี้ยาวกว่าถึง หก เซน เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยน่าจะกว้างกว่า แต่ถ้าเทียบกันครับกับคู่แข่งคันหนึ่งที่หลายคนสนใจคือ HYPTEC HT นะครับ คันนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วสไตล์ตัวรถเนี่ยมันจะสั้นกว่านะครับ แล้วก็เตี้ยกว่าประมาณ สามจุดหนึ่ง เซน แต่ว่าตัวรถเนี่ยกว้างกว่านะ เกือบ เจ็ด เซน และระยะฐานล้อยาวกว่า หนึ่งจุดห้า เซน ตัวรถเนี่ยมันออกแนวแบบกว้างนะครับ แล้วก็มีความสปอร์ตเนี่ยแบบไม่สูงมากนัก มันดูตัวรถสมส่วน โดยเฉพาะด้านท้ายรถของเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับ ที่แบบมองเพลินๆ เฮ้ย นี่มันรถยี่ห้ออะไรฮะ นี่มัน MG IM6 หรือว่า Aston Martin กันแน่นะ
ต้องบอกว่าเจ้า IM6 เป็นรถที่ดูสวยหรูแตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆของ MG จริงๆ โดยเฉพาะดีไซน์ตัวรถที่โค้งมนลู่ลม มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือ ซี ดี เพียง ศูนย์จุดสองสี่สอง แม้ว่าจะไม่ได้ลู่ลมที่สุดในโลก แต่ก็ถือว่าลู่ลมมากๆในกลุ่มรถ เอส ยู วี แล้วล่ะครับ
ถ้าถามว่า สอง รุ่นย่อยครับต่างกันยังไง เดี๋ยวเราเนี่ยจะเล่าให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ หลักๆเนี่ยอยู่ที่พละกำลังแบตเตอรี่ แล้วก็สิ่งที่คุณเห็นภายนอกเนี่ยก็คือล้ออย่างเดียวเท่านั้นที่เหลือเนี่ยแยกกันยาก ตัวล้อเองเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้ว ยางหน้านะครับเป็น สองสามห้าทับห้าสิบ ยางหลัง สองห้าห้าทับสี่สิบห้า แต่ถ้าเป็นรุ่นขับสี่นะครับได้เป็นล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วลายเนี่ยเป็นอีกลายหนึ่งเขาบอกลายเหมือนอุ้งแมวลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนตัวผมว่ารุ่นเริ่มต้นเนี่ยล้อสวยกว่านะแต่ได้ยางเนี่ยใหญ่ขึ้นเป็นล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยางหน้า สองสามห้าทับสี่สิบห้า ยางหลังเนี่ย สองหกห้าทับสี่สิบ เนี่ยยางเป็นคนละไซส์กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเอาเจ้าคันนี้ไปเปลี่ยนยางสลับยางต้องดูกันดีๆนะเออก็จะมีจุดนี้ที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายางเปลี่ยนยากสักนิดหนึ่งแต่เพื่อการขับขี่ที่ดีขึ้นเพราะว่าพละกำลังครับแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี้ยพละกำลังคันนี้ครับจะอยู่ที่เกือบเกือบสามร้อยม้าเลยนะขับเคลื่อนล้อหลังครับสองร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อยใน ห้าจุดเก้า วินะฮะมอเตอร์หมุนได้ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รอบต่อนาทีแต่ถ้าเป็นตัวท็อปครับจัดไปมอเตอร์คู่เพิ่มมอเตอร์ด้านหน้ามาแล้วมอเตอร์หลังใช้คนละตัวด้วยนะขับแรงสุดครับเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดแรงม้าแรงบิดครับแปดร้อยสองนิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใน สามจุดสี่แปด วินาทีเท่านั้นมอเตอร์เนี่ยรีดขึ้นไปครับได้ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาทีแล้ววัสดุครับครอบมอเตอร์เนี่ยเป็นแมกนีเซียมอลลอยด้วยภายในเนี่ยก็มี detail ที่แตกต่างกันแต่ทั้งสองรุ่นครับมอเตอร์เนี้ยระบายความร้อนด้วยน้ำมันไปถึงแกนกลางมอเตอร์เลยเขาเลยมั่นใจว่าเฮ้ยของที่เขาให้มาเนี่ยมันจัดเต็มแต่ที่สำคัญครับคือเรื่องของระยะทางและก็ขนาดของแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นอย่างคันนี้ครับแบตเตอรี่จะเป็นแบต แอล เอฟ พี นะครับขนาด เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวตามสเปคเนี่ยวิ่งได้ไกลสุดนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี สถาปัตยกรรมแบตเตอรี่ครับเป็นแบบ สี่ร้อย โวลต์นะครับรองรับการชาร์จ ดี ซี สูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลวัตต์แต่ถ้าเป็นตัวท็อปอย่างคันนี้ครับแบตเตอรี่เนี่ยขยายขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาวนะทุกคนเป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี นะครับสถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์เขาบอกว่าสามารถชาร์จเนี่ยดันเข้าไปได้สูงสุดนะครับ peak เนี่ยถึง แปดร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์ที่จีนเนี่ยโฆษณารุ่นนี้ว่าเป็นแบต เก้าร้อย โวลต์ที่ซ้ำไปนะครับทุกคนการชาร์จเนี่ยแรงสุด สามร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์ชาร์จแบต สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เคลมไว้ที่ สิบแปด นาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็แบตเตอรี่คันนี้มันมีการแบบจัดเรียงด้านในนะครับมีชั้น aerogel เนี่ยเพื่อให้มันแบบระบายความร้อนดีขึ้นนะครับแล้วก็รองรับเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยแผ่นด้านบนเนี่ยเขามีฉนวนครับสามารถกันความร้อนได้ถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียสเขาบอกว่าแบตเตอรี่เขาเนี่ยมีความ safe แน่ๆนะครับเดี๋ยวเราพามาดูรอบคันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างอ๋อแล้วผมลืมไปนะครับอีกจุดหนึ่งที่รุ่นท็อปได้เพิ่มเติมขึ้นมาคือช่วงล่างถุงลมนะครับอันนี้มีในรุ่นท็อปเท่านั้นถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยจริงๆนะโช้คอัพกับสปริงเนี่ยเหมือนกันนะครับด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเนี่ยเป็น Multi-Link แล้วก็โช้คอัพเป็นแบบ เอฟ เอส ดี ด้วย Frequency Selective Damping สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะครับแต่ feeling การขับขี่เป็นไงยังไม่รู้นะเดี๋ยวต้องขอติดไว้ก่อนนะครับเริ่มที่ดีไซน์ด้านหน้าเลยที่เราเห็นคันนี้นะครับแม่เห็นแล้วเนี่ยต้องขยี้ตาดูนะเฮ้ยนี่มันรถยี่ห้ออะไรกันแน่นะระหว่าง Tesla Model Y หรือ HYPTEC HT หรือ IM6 นะฮะสังเกตโลโก้ตรงนี้เขายังคงโลโก้ของแบรนด์เนี่ย ไอ เอ็ม เอาไว้อยู่นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเขาไม่ได้ใช้โลโก้ MG นะแล้วก็มันจะมีความโค้งมนอ่อนช้อยลื่นไหลเขาเน้นเส้นสายเนี่ยที่มันสะท้อนกับแสงนะครับให้มันเห็นแสงและเงาไม่เน้นเส้นคมปาดเข้าไปนะครับเป็นสไตล์เหมือน เอ็ม จี สี่ อย่างนั้นไม่ใช่รถเนี่ยมาคนละแนวกันเลยไฟหน้าครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะแล้วก็มีไฟ Daytime เนี่ยอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีเนี่ยจุดๆๆเนี่ยเป็นไฟ Daytime ด้วยอารมณ์ประมาณเหมือนขี้ตาติดอยู่สี่เม็ดนะฮะก็จะมีอยู่แบบนี้ระบบช่วยขับขี่เนี่ยจัดเต็ม เวอร์ชั่นส่งออกต่างประเทศมีไฟตัดหมอกให้มาด้วยที่จีนเนี่ยไม่มีนะครับเป็นช่องลมเฉยๆนะแต่พอใส่ไปแบบนี้ปุ๊บเอ้ยช่องลมตรงนี้ก็หายไปนะแล้วก็ด้านล่างครับมีช่องระบายอากาศทำเป็นลวดลายแบบนี้นะเปิดปิดได้นะอัตโนมัติตามการขับขี่ตามการใช้งานนะครับแล้วก็มีพวกเรดาร์นะครับต่างๆนานากล้องหน้ามีมาให้ด้วยคันนี้มีกล้องถึงเก้าตัวนะครับรอบคันสี่ตัวมีกล้องข้างเนี่ยแสดงมุมอับเหมือนเทสลาสองตัวกล้องมองหลังโชว์ที่กระจกมองหลังเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับรวมถึงเนี่ยมีกล้องบันทึกครับด้านหน้ากล้อง ดี วี อาร์ ไม่ต้องไปหากล้องติดหน้ารถแล้วอันนี้เขาให้มาเลยอีกหนึ่งตัวรวมกันเป็นเก้าตัวนะครับออปชันที่ผมพูดหลังจากนี้จะมีเหมือนกันทั้งสองรุ่นย่อยระบบความปลอดภัยออปชันภายในเหมือนกันหมดเลยนะครับน่าสนใจคือราคาว่าจะเป็นยังไงนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี้ยน่าจะไม่เกินล้านห้าแน่นะฮะน่าสนใจหรือยังอันนี้สีเทาสวยดีนะเออสไตล์เหมือนรถซุปเปอร์คาร์เลยนะครับสีภายนอกมีเลือกห้าสีก็มีสีเทานะครับมีสีแบบประมาณชมพูมีสีครีมนะครับเกือบจะเป็นสีขาวอยู่แล้วมีสีดำแล้วก็สีพิเศษสีฟ้านะครับเขาบอกไม่มีสีขาวเพราะถ้าสีขาวเองที่จีนเนี่ยเขาใช้สีเดียวกับ เอ็ม จี สี่ ไงเออมันดูธรรมดาเกินไปเขาเลยขอเป็นสีครีมแล้วกันเป็นสีที่อ่อนที่สุดของเจ้าคันนี้นะครับลองมาดูเส้นสายด้านข้างนี่อย่างที่ผมบอกไปนะ นี่ตรงนี้ฮะด้านข้างนะครับนี่ลายล้อเขาเอ่อถ้าเป็นเวอร์ชั่นไทยจะเป็นล้อดำเงาล้อยี่สิบนิ้วอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับให้เห็นกันแบบนี้ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเป็นอีกลายหนึ่งนะครับก็อย่างที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะแต่ก็เสียดายคือถ้าที่จีนเนี่ยมันเป็นสีเทาด้านเนี้ยผมว่ามันสวยกว่านี้นะครับยางเป็นยาง Pirelli ให้มาแบบนี้เลย Scorpion Elect นะครับอันนี้ยางสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะแล้วก็คาลิเปอร์เบรกครับด้านหน้าเนี้ยเป็นคาลิเปอร์เบรกสี่ pot จาก Continental เนี้ยทั้งคู่หน้าเลยคราวนี้ไม่ต้องบ่นกันแล้วนะฮะว่าเป็นล้อเนี่ยน้องมะม่วงนะอันนี้เป็นน้องส้มนะฮะแต่เป็นส้มจริงสี่ pot เนี่ยให้มาเลยแล้วก็จานเบรกครับขนาดใหญ่ใช้ได้นะด้านหน้าครับขนาดสามร้อยหกสิบห้ามิล สามสิบหกจุดห้า เซนด้านหลัง สามสิบเจ็ดจุดหก เซนเขาบอกว่าจานเบรกด้านหลังใหญ่กว่าเพราะว่ากำลังที่มอเตอร์ด้านหลังเนี่ยมันสูงกว่าด้านหน้าเยอะนะครับและด้านหน้าเนี้ยจานเบรกก็หนากว่าด้านหลังนะนะอันนี้ก็สไตล์เป็นอย่างนี้ฮะนี่คือกล้องที่ผมบอกเออซ่อนไว้ตรงนี้เมื่อขับที่ความเร็วต่ำจะใช้กล้องด้านบนขับที่ความเร็วเนี่ยสูงขึ้นมาหน่อยจะโชว์มุมอับที่กล้องตรงนี้นะครับนี่กระจกมองข้างนี่ไม่ใช่สะดือนะฮะอันนี้กล้องนะอย่างที่ผมบอกมีความอ่อนช้อยนะครับแล้วก็ประตูตรงนี้มือจับเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์กุญแจค่อยมาสองแบบเป็น key fob ครับเป็นเหมือนรถเนี่ยหนึ่งอันแล้วก็เป็นการ์ดเนี่ยสามารถเอาไว้แตะได้ที่ตรงนี้นะอันนี้เหมือนเทสลาเลยแต่ให้มาเลยนะฮะไม่ต้องจ่ายเงินซื้อเพิ่มประตูเป็นแบบ frameless สังเกตนะครับการเปิดเนี่ยมันจะมีอาการ delay หน่อยกดปุ๊บ เห็นปะ ดึงปุ๊บ อีกแป๊บหนึ่งอ่ะมันถึงจะเปิดออกมาได้นะแล้วก็ตรงนี้ครับกระจกเนี่ยเป็นแบบสองชั้น เห็นไหม acoustic glass รอบคันเลยสามารถเก็บเสียงได้นะแล้วก็กรอบเนี่ยประตูเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำเงานะเนี่ยมัน delay อ่ะ เออทำไมมันกดปุ๊บเราไม่เปิดเลยเห็นไหมแน่เมื่อกี้ฮะมีเพื่อนบอกมานะครับนัดเนี่ยวงออโต้คาร์บอกว่าถ้าเอามือล้วงไปครับมันเปิดเลย เออจริงว่ะนะฮะเนี่ยเปิดมาอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงเราจะล้วงก่อนแล้วค่อยเปิดไหม รีบๆเนาะเออสมมติไปรับลูกลูกล้วงมือปุ๊บเปิดจะขึ้นเลย เนี่ย มัน delay นิดนึงนะสไตล์ของเขาแต่อย่างที่บอกครับกระจกหลัง Privacy Glass สองชั้นแบบนี้แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยมีความอ่อนช้อยมีตรงนี้ลงมาตีหนึ่งที่อืมอย่างนี้นะฮะอ่ะเรามาดูท้ายรถกันบ้าง อย่างที่ผมบอกเวอร์ชันส่งออกเนี่ยเขาจะใช้เนี่ยเป็นแบรนด์ MG นะครับแล้วก็มีคำว่า ไอ เอ็ม ซิก อยู่ฝั่งนี้นะที่เราเห็นเนี่ยด้านท้ายหลายคนก็แซวว่าเฮ้ย มันเหมือนแบบเอาจริงนะ Aston Martin ป่ะคุณผู้ชมอย่าพูดเสียงดังนะเดี๋ยว MG เขาได้ยินนะเนี่ยมันโค้งขึ้นอย่างเงี้ยมีความตูดงอนส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันเหมือนคนหน้าคิ้วขมวด เหมือนไหมเนี่ยดีไซน์คนคิ้วขมวดแบบนี้นะครับไฟเบรกเนี่ยก็เป็นแนวนอนซ้ายจรดขวามีไฟเบรกดวงที่สามนะครับไฟถอยไฟตัดหมอกหลังอยู่ด้านล่างเซ็นเซอร์กระยะหน้าหกหลังหกจุดให้มาเนี่ยเหมือนกันทั้งสองรุ่นย่อยนะครับจริงๆแล้วที่จีนตรงนี้เองเนี่ยมีไฟด้วยนะและสามารถแสดงผลได้หลากหลายนะครับอยากแสดงแบบไหนเนี่ยก็ได้นะครับอันนี้ทาง MG เขาบอกว่าเนื่องจากข้อกำหนดของต่างประเทศเนี่ยเขาเลยแบบไม่มีแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วข้างในเนี่ยมีไฟอยู่นะผมยังไม่ได้ลองส่องดูว่ามีจริงไหมแต่ว่ามันถูกปิดฟังก์ชันนี้ไว้โดยซอฟต์แวร์เฉยๆแต่อุปกรณ์เนี่ยใช้เหมือนกันนะว่าแต่ตรงนี้เปิดยังไงนี่กดตรงนี้มันซ่อนอยู่เฮ้ยไม่เบาเลยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยความจุสัมภาระคันนี้ก็กว้างขวางใช้ได้นะครับขนาดครับอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบเก้าลิตรแล้วก็ถ้าพับเบาะหลังลงครับแบบ หกสิบ สี่สิบ เนี่ยมันจะเพิ่มพื้นที่กลายเป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ลิตรด้านล่างเนี้ยเฮ้ยหลุมใหญ่มาก เฮ้ยเป็นพลาสติกด้วยนะเออแบบน่าจะกันของเปียกได้ดีเนี่ยเพิ่มพื้นที่ได้อีกหกสิบเก้าลิตรเอาจริงๆเขาบอกว่าใส่กระเป๋าเดินทางขนาดยี่สิบนิ้วลงไปได้เลยเอ้ยซ่อนของคุณภรรยาได้เยอะอันนี้เขาก็พยายามโชว์ว่ามันมี accessory นะครับสามารถเนี้ยเออเอาของอะไรมาเพิ่มได้ก็ตามสไตล์อาลีบาบาแหละอยากได้ก็ไปสั่งบนแพลตฟอร์มเขารวมถึงเนี่ยมีลูกเล่นด้วย IM Max อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแถบแบบแม่เหล็กนะสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆได้มีทั้งตรงนี้พื้นนะครับด้านบนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเออแล้วก็ตรงคอนโซลด้านหน้าเนี้ยตรงหลังเบาะคู่หน้าก็มีเพื่อติดตั้งอุปกรณ์เสริมติดตั้งแท็บเล็ตต่างๆนานาเพิ่มการใช้งานได้ไม่จำกัดก็ไปหาอุปกรณ์เสริมเอาได้ฝาปิดเนี่ยก็เปิดปิดด้วยไฟฟ้าแบบนี้เราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ส่วนรุ่นที่ขายในไทยนะครับภายในมีโทนสีเดียวคือเป็นสีเทานะครับตัวเบาะในการตกแต่งคอนโซลจะเป็นสีเทาเข้มมีเทาหลายเฉดเลยแล้วบนหลังคาเนี่ยจะเป็นสีเทาอ่อนเพิ่มความโปร่งวัสดุเนี่ยก็ใช้หนังนะครับหุ้มเนี้ยบุนุ่มหมดเลยแต่หนังที่เขาใช้เนี่ยมันจะมีความแข็งเนี่ยความ tough นิดนึงอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาลองสัมผัสด้วยตัวเองไม่ได้เป็นหนังนุ่มๆอะไรแบบนั้นนะเออรู้สึกว่าแตกต่างจากแบรนด์จีนแบรนด์อื่นนะที่เขาจะใช้หนังนุ่มนิดนึงอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะทนดีในระยะยาวแต่ถ้าถามว่ามันดูพรีเมียมขนาดหนัง Nappa ไหมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมแล้วก็การตกแต่งเนี่ยเขาจะมีตัดเห็นไหมลวดลาย pattern เนี้ยเหมือนเป็นเส้นทะแยงไปทะแยงมาก็คล้ายๆกับลายเนี่ยที่อยู่ตรงประตูแล้วก็ตรงฝาท้ายนะครับก็จะมีเล่นลวดลายแบบนี้ซ่อนอยู่นะครับตะเข็บเดินได้จริงนะแล้วก็มีไฟ Ambient Light เนี่ยปรับได้ สอง ร้อยห้าสิบหก สีด้วยนะครับเบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้าเบาะคนขับเนี่ยปรับได้ แปด ทิศทางบวกด้านหลัง สี่ ทิศทาง ส่วนเบาะคนนั่งตรงนี้ปรับได้ หก ทิศทาง ปรับสูงต่ำขึ้นมาได้ พิเศษคือปรับ manual ครับได้อีก สอง ทิศจากตรงนี้เลย ที่รองขาตรงนี้เอ้ยซึ่งบอกว่าเจ๋งมากผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยพอดีต้นขาผมเลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองนั่งดูนะส่วนลูกเล่นอื่นๆครับความล้ำจอ ยี่สิบหกจุดสาม นิ้วเป็นจอเดียวยาวซ้ายตลอดขวาเลย และก็ตรงนี้ครับตรงกลางเนี่ยไม่มีปุ่มก็จริงแต่เขาทดแทนมาด้วยอีกหนึ่งจอ เหมือนเอา iPad มาวางเลย สิบจุดห้า นิ้ว ความสว่างคมชัดสู้แสงเนี่ยใช้ได้แล้วก็การปรับตั้งเนี้ยเมนูเนี่ยก็ถือว่าทำได้โอเค ไม่เหมือนกับ MG รุ่นอื่นนะ การตอบสนองก็ถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับ คันนี้เองใช้ระบบประมวลผล ซี พี ยู เนี่ยเป็น Qualcomm แปดสองเก้าห้า รุ่นใหม่ล่าสุด และเขาบอกว่าการทำงานมาเนี่ยไม่ต้องห่วงร้อนเลย มีระบบแบบ Liquid Cooling ด้วยระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยของเหลว เฮ้ย นี่มันแบบ พี ซี หรือเปล่านะ เออ เหมือนที่ใช้ในบ้านหรือว่านี่มันคือในรถกันแน่ ช่องแอร์ครับเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้าปรับจอตรงนี้ได้นะ เออ ก็สามารถเลือกปรับได้ตรงนี้มีช่องชาร์จครับ Wireless Charger หนึ่งอันมีระบบระบายความร้อนให้ด้วย ที่เจ๋งคือ Accessory เขาเนี่ยมันมีหลายอย่างเลยจากที่จีนแล้วเห็นป่ะ ช่องเก็บของถาดยางตรงนี้ก็มีนะครับ ช่องชาร์จต่างๆ นานาเนี่ยก็มีมาให้นะ เออ อยู่ตรงนี้ครับ มี ยู เอส บี Type C เนี่ยระบบชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็พวงมาลัยครับ ที่ไทยเนี่ยไม่ได้เป็นแบบท้ายตัดนะ เหมือนที่จีน เวอร์ชันส่งออกก็ใช้เป็นพวงมาลัยกลมพร้อมลูกกลิ้งสองฝั่งซ้ายขวา เกียร์อยู่ด้านขวา ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะ ลักษณะสไตล์เนี่ยจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยเออที่บังแดด เอ้ยมีไฟด้วย เหมือนไฟไลฟ์สดนะฮะสำหรับใครเนี่ยกลัวเรื่องความเป็นส่วนตัวไม่ต้องกลัวนะ เวอร์ชันที่ขายในไทยเนี่ยไม่มีกล้องภายในห้องโดยสารนะครับ ส่วนนี้คือพื้นที่นั่งด้านหลังที่ข้างหน้าเนี้ยปรับตำแหน่งที่ผมขับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ และเป็นเบาะต่ำสุดนะครับ อย่างที่เห็นเบาะเองเนี่ยมันมีความหนานุ่มทั้งคันนี้เลย มันเป็นแบบก้อนบางคนเรียกฉายาว่าเบาะซิกแพคนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเบาะโปโปโซฟา เป็นเบาะเนี่ยที่ inspiration แรงบันดาลใจมาจากขนมปัง มันจะมีความนุ่มเนี่ยด้วยฟองน้ำตรงนี้ครับหนาขึ้นมาอีก สอง เซนเพื่อให้รองรับเนี่ยสรีระการนั่งได้ดีขึ้น แต่ด้านในเป็นแบบแน่นนะ คือนุ่มชั้นบนแล้วก็แน่นชั้นในนะ ส่วนตัวผมว่าเออข้างหลังมันแอบดันๆนิดๆนึงเออต้องไปลอง test ดูว่าเดินทางไกลเนี่ยจะโอเคไหมนะครับ พื้นที่ขาเหลือประมาณนี้ ส่วนตัวผมว่า HYPTEC เหลือเยอะกว่านะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะ เท้าเนี่ยสอดเข้าไปได้ครึ่งเท้าครับ ด้านล่างเนี่ยตรงกลางครับ พื้นเรียบสนิท ก็แพลตฟอร์มรถไฟฟ้าของเขาโดยเฉพาะ และก็ตรงนี้เบาะรองนั่งค่อนข้างยาวเลย ถือว่ารับกับขาได้เนี่ยโอเคใช้ได้ ตรงกลางเนี่ยมีที่วางแขนครับ เอาลงมาวางอย่างนี้ได้นะ ก็คือปรับตรงกลางลงมา มีที่วางแก้วอันโต ที่วางมือถือตรงนี้ วัสดุก็บุนุ่มเหมือนกัน เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ กระจกเนี่ยขึ้นลงเป็นแบบ one touch ผมมาชอบปุ่มกดแบบนี้นะ กดง่ายกว่า แล้วก็มือจับประตูครับ เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนเทสลาเลย กดบีบเข้าไป เปิดแล้วก็ปิดลงมานะ เอาจริงเนี่ย เออ นี่มันปลดล็อกเร็วกว่าเปิดจากข้างนอกอีกนะ อันนี้ถือว่าโอเคเลยครับ ส่วนลูกเล่นอย่างอื่นครับที่เขาบอกเห็นไหม ไอ เอ็ม Max ตรงนี้ในรถเนี่ยก็มีให้มา เอามือถือของเราเนี่ยวางแปะลงไปได้เลย นี่ เออวางแท็บลงแท็บเล็ตครับดูนู่นดูนี่ได้เลยจากจอตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการใช้ฟังก์ชันได้แบบไม่จำกัดรูปแบบหรือติดไฟก็ได้ เนี่ยไฟไลฟ์สดนะครับเออนี่ของแต่งต้องเข้าแล้วแหละนาทีนี้แอร์หลังครับเป็นแบบว่าเลื่อนมือสองช่องโอเค ยู เอส บี Type C อ้าวทำไมมีช่องเดียวอย่างเงี้ยต้องทะเลาะกันชาร์จหน่อยนะครับผมและก็ความกระหึ่มครับคันนี้ลำโพงยี่สิบตำแหน่งรอบคันมาพร้อมกับลำโพง surround บนหลังคาด้วยด้านหน้าเนี้ยสองตำแหน่งด้านหลังสี่ตำแหน่งโอบล้อมแบบนี้เลยและหลังคาคันนี้ครับแม้ว่าจะเป็นหลังคากระจกแต่เขาบอกว่าเป็น acoustic glass สองชั้นนะแล้วก็มีการเคลือบสารกันความร้อนให้มาสามชั้นเขาบอกว่าติดฟิล์มทับได้นะเออโอเคแต่ว่าถ้าไม่ชอบติดฟิล์มเขามีเป็นม่านครับบางๆเนี่ยเอาไว้เกี่ยวข้างบนเนี่ยเดี๋ยวจะมีขายด้วยตอนที่รถได้เปิดตัวตอนนี้ครับเอ่อตอนกลางวันนะข้างนอกร้อนพอสมควรเอามือแตะเข้าไปเฮ้ย เออมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะผมว่าอันนี้แหละค่ายจีนหลังๆเนี่ยถือว่าทำได้โอเคแล้วเบาะหลังเนี่ยปรับเอนได้นะอันนี้ ชันสุดอย่างนี้นะครับและนี้ลงไปปรับเอนสุดแม้ว่าปรับไม่ได้นอนราบเหมือน HYPTEC แต่ผมว่าก็ถือว่าเพียงพอกับการเดินทางไกลแล้วนะฮะก็จะ feeling เนี้ยประมาณแบบนี้ส่วนที่เก็บของครับผมขอพูดถึงนิดนึงนะข้างหน้าเนี้ยเกะหน้ามันไม่มีนะแต่ว่าคอนโซลกลางเนี่ยเก็บของได้แบบสองชั้นวางข้างบนข้างล่างได้มีที่เก็บของตรงนี้ตรงกลางเป็นกล่อง cool box ด้วยก็คือเอาลมแอร์เนี่ยไปเป่ารักษาความเย็นได้แต่ไม่ได้เป็นตู้เย็นนะครับข้างหลังเบาะมีช่องได้ตรงประตูเนี่ยมีที่วางของได้ประมาณหนึ่งแล้วก็มีช่องเปิดประตูเนี่ยฉุกเฉินด้วยเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแล้วก็มีเตือนเข็มขัดนิรภัยครับให้มาทุกตำแหน่งส่วนฟังด้านหน้าครับใต้ฝากระโปรงก็มีที่เก็บของให้นะอีกสามสิบสองลิตรนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับเรานั่งอยู่ในเจ้า MG IM6 เดี๋ยวเราจะมาลองขับแบบ First Impression ครั้งแรกของโลกสำหรับรถพวงมาลัยขวาแบบนี้นะครับ Feeling นั่งก็โอเคนะเอ้ยเบาะเนี่ยก็นุ่มสบายดีข้างหน้าเนี่ยเห็นฝากระโปรงนิดๆเห็นไหมเห็นโป่งล้อซ้ายขวานะครับใครชอบขับเห็นด้านหน้ารถเนี่ยน่าจะโอเคนะแล้วก็บนหัวเนี่ยเหลือโปร่งโล่งสบายแต่พวงมาลัยครับทุกคนสังเกตไหมนะเนี่ย นี่คือวงเนี่ยมันก็ใหญ่นิดนึงนะแล้วก็การปรับสูงต่ำครับใกล้ไกลเนี่ยเออมันก็จะปรับได้ประมาณนี้แต่ว่าที่เราเห็นเลยนะที่เราลองดูนะครับคือหนึ่งพวงมาลัยปรับมือสองถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวครับตอนให้มันเห็นเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะเกียร์ P เห็นไหม เออเกียร์ D เนี่ยถ้าเราขับด้วยความเร็วต่ำๆมันจะโชว์กล้องขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นมุมขวามันจะบังแต่ถ้าเปิดมุมซ้ายเนี่ยเห็น เออแต่ว่าสีสันเนี่ยสดใสใช้ได้ถ้าขับด้วยความเร็วต่ำนะครับมันจะเอามุมมองเนี่ยของกล้องด้านบนเนี่ยเอามาให้เราเห็นนะเผื่อแบบเรามองไม่เห็นอับสายตาแต่ถ้าเราขับด้วยความเร็วนะครับมันก็จะเอากล้องที่อยู่ด้านข้างมาโชว์ให้เห็นก็คล้ายๆกับเทสลานั่นแหละนะกระจกมองข้างก็อยู่ตำแหน่งค่อนข้างสูงนะครับเห็นได้ง่ายแล้วก็ลักษณะเนี่ยโค้งมนนะประมาณนี้เดี๋ยวเราเนี่ยลองให้ดูว่า feeling เป็นยังไงพวงมาลัยเนี่ยวงใหญ่เหมือนกันนะเออลองสั้นๆนะครับ เออไป โอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรจะแรงขนาดนั้นนี่วงเลี้ยวเขา ห้าจุดศูนย์เก้า เมตร ผ่านได้จริงไหม เออดูนะฮะเนี่ยเพิ่งจะหักสุดนะ วิเหลือๆ เฮ้ยดีดีแล้วตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะว่าช่วงล่างถุงลมครับ Adaptive Suspension เนี่ยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราเนี่ยลองขับผ่านลูกระนาดตรงนี้นะครับแล้วก็ดูความแข็งของช่วงล่างจุดที่ผมชอบนะทุกคนอยากให้ดูตรงนี้คือจอเนี่ยด้านบนเนี่ยมาเป็นจอยาวต่อเนื่องกันเลยไม่ได้แบ่งสองจอย่อยนะเออมันให้เห็นถึงแบบความ seamless ไร้รอยต่อของมันเนี่ยเหมือนจอในแนวยาวแต่ตรงนี้ที่ผมชอบคือการตั้งค่าครับเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ใกล้มือเรามากขึ้นคนขับเนี่ยก็สามารถเนี่ยปรับตั้งได้ง่ายแต่แน่นอนแหละทุกคนถ้ามีปุ่มมาให้เนี่ยดีที่สุดตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาแบบต้องการอยู่ตรงกลางไงระหว่างความล้ำนะครับแล้วก็การใช้งานได้ง่ายการออกแบบเนี่ยหน้าตาครับ interface เนี่ยไม่เหมือนกับรถ MG รุ่นอื่นที่ขายในไทยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคันนี้เองเนี่ยซอฟต์แวร์เนี่ยอาลีบาบาเป็นคนออกแบบให้อย่างที่ผมบอกไปนะครับดูการตอบสนองของจอนะเดี๋ยวผมลองพยายามแกล้งมันเนาะลองกดไวๆเนี่ยลองดูครับ right การติดนิ้ว ประมาณนี้คือมันมีอาการหน่วงนิดเดียว นะไม่ได้ถึงขนาดตอบสนองทันทีแต่ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยการปรับเบาะอะไรเนี้ยสามารถเลือกได้ในนี้เลยการปรับไฟนะครับแล้วก็การ control ตัวรถนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยโหมดการขับขี่นะครับอะไรยังไงเนี่ยคิดไม่ออกบอกไม่ถูกกดปุ่ม Home กลับตรงนี้ได้เลยแล้วก็ตรงนี้ครับมีเมนู shortcut เนี่ยให้เราสามารถปรับตั้งได้อยากเอาแบบไหนเนี่ยสามารถเลือกได้ก็คล้ายๆกับแท็บเล็ตนั่นแหละนะฮะออกไปก็ปัดไปปัดมาได้จอร้อนไหมเออร้อนใช้ได้อย่างทุกคน เออเออจอเนี่ยแอบมีความร้อนอยู่แต่มุมมองโอเคเลยนะครับ ถามว่าสะท้อนแสงไหมถ้าเราเนี่ยปรับเป็นโหมดสว่างนะครับเออจอมันสว่างกว่าแบบแสงแดดข้างนอกที่เราเห็นอยู่นิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันก็ไม่ค่อยสะท้อนเท่าไหร่นะครับที่เราเห็นเนี่ยหน้าตาดูโอเคนะใช้ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปลองผ่านช่วงล่างกันเลยนะครับในช่วงล่างมันเซตได้แบบนี้นะ เอาแบบไหนดี driving นี่เอาโหมดไหนนี่เอาโหมด comfort ก่อนเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไป นะแกล้งนิดนึงนะขับเร็วๆหน่อย เนี่ยสามสิบ โอ้โหเกือบห้าสิบเฮ้ย เฮ้ยช่วงล่างนี่แบบนี้เลย นะแล้วเดี๋ยวเราลองถอยดูครับเขาบอกว่าความพิเศษของเจ้าคันนี้คือตอนถอยเนี่ยรุ่นท็อปมอเตอร์คู่เนี่ยมันมีมอเตอร์ตัวเล็กด้านหน้าช่วยให้คันนี้ถอยได้สี่ล้อเวลาผ่านอุปสรรคด้วยนะ อ่าลองถอยฮะ นี่ความเร็วช้าๆ เฮ้ย โอเคนะกล้องชัดอยู่นะทุกคนโอเคเลย แต่กล้องยังไม่อ้วกใช่ไหมฮะ เออนะพวงมาลัยก็แบบขับง่ายนะเออมันสไตล์แบบว่าเบาๆเอ่อปรับตามความเร็วที่เราขับอ่ะเดี๋ยวขอลองอีกรอบทุกคนโหมดสปอร์ตขับเส้นเดิมดูว่าจะเป็นยังไงครับพร้อมกันแล้วไป เฮ้ย เออ มันแบบ firm ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ เออ เออ ใช้ได้ใช้ได้ แต่เดี๋ยวขอครับ เราเนี่ยลองบนถนนจริงก่อนว่าเป็นยังไง และเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาแชร์ทุกคนได้รู้กันอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องเสียงเตือนในรถก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าทำมาได้โอเคนะ คือมันจะดังเนี่ยตามทิศทางที่เราใกล้วัตถุจริงๆ แล้วมันก็จะ surround ครับรอบๆตัวเรา เช่น ข้างหน้าจะชนและเสียงก็จะดังมุมนี้ จะเป็นทางขวาก็จะดังมุมนี้นะครับ หรือว่าถ้าเรายิ่งใกล้เข้าไปอีก นอกจากการเปลี่ยนโทนเสียงของมันเนี่ย ความดังของเสียงก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแบบ เอ้ย จะชนแล้ว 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 อารมณ์ประมาณอย่างนี้นะครับ ถ้าใครขับแล้วยังชนอีกเนี่ย เออ ก็แอบน่าพิจารณาตัวเองเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น feeling เบื้องต้นที่เราเนี่ยลองให้คนได้รู้กันนะ แบบใหม่เนี่ยแบบถอยรถไปรีวิวไปเนี่ยคนได้รู้กันเลยนะครับ อ๋อแล้วก็เสริมไปนิดนึงนะครับ จากคันที่เราได้ไปทดลองขับ คันนั้นเนี่ยเป็นรุ่นท็อปนะครับ All Wheel Drive รุ่น Performance นะครับ ช่วงล่างถุงลมของเขาเนี่ยสามารถปรับตั้งระดับได้อัตโนมัติตามความเร็วที่เราขับนะเราสามารถปรับสูงขึ้นก็ได้ ถ้าเราแบบอยากไปลุยอะไรต่างๆนานาสูงขึ้นอีก สอง เซน แล้วก็ปรับต่ำสุดได้ลงอีก สาม เซน ตอนนี้ขับที่ความเร็วสูง มันจะเป็น step ลบ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ต่ำลงอีก หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ถ้าใครขนของอยากให้มันต่ำลงสุดๆ ด้านหลังเนี่ยเขาก็มีปุ่มปรับได้ด้วย ปรับลงได้สูงสุดอีก ห้า เซนติเมตรนะครับ อันนี้แหละคือเบื้องต้นข้อมูลของตัวรถ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์คันนี้ใช้เป็นแบบลิเธียมไอออน แถมมีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำด้วย อันนี้คือแบต low voltage นะฮะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนกันให้ยุ่งยาก และเขาบอกว่า maintenance free ใช้ได้ lifetime จริงหรือเปล่า อันนี้ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ส่วนการรับประกันคันนี้คาดว่าตัวรถเนี่ยจะรับประกัน ห้า ปีนะ แบตเตอรี่ต้องรอดูว่าเป็น lifetime หรือเปล่า เพราะว่าวันที่เรารีวิวเนี่ยยังไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถกับราคาจะเปิดเนี่ยวันที่ สิบแปด มีนาคมให้ทุกคนได้รู้กัน และคุณผู้ชมคิดยังไงกับเจ้าคันนี้ ถ้าราคาชนกับ HYPTEC HT คิดว่าโอเคไหมหรือไม่โอเคยังไง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นใจพวกเราด้วย วันนี้ผมออฟขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แม่หน้าเงี้ยวคิ้วขมวดอย่างนี้นะ